เราไปดูห้องนอนด้านบนกันนะคะ ด้านบน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ดูห้องนอนที่ 1 กันห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนแรกก็จัดแต่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะผ้าม่านวอลเปเปอร์เฟอร์นิเจอร์ ตู้เตียง โต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางทีวี มีครบทั้งหมดค่ะนะคะ เห็นแบบนี้แล้วลูกค้าก็คงจะทราบใช่ไหมคะว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมาแล้วนะคะ ลูกค้าหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะเฟอร์นิเจอร์จัดเอาไว้นะคะ ให้สีอยู่ในโทนเดียวกันคุมโทนสีนะคะทำให้บ้านดูสวยงามค่ะนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่ 1 เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่ 2 กันค่ะนะคะห้องนอนที่2นะคะก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ซึ่งจัดแต่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ มีตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวีด้วยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันครบหมดแล้วค่ะ ลูกค้าเอาทีวีมาตั้งนะคะ แล้วก็นอนดูทีวีได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่2นะคะ ค่ะ มีตู้เสื้อผ้าให้ครบหมดนะคะ ทุกแต่ละห้องเนี่ยสามารถอยู่อาศัยได้2ท่านสบายๆค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนที่3นะคะ เป็นห้องนอน ใหญ่นะคะ Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่จัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ มีอุปกรณ์ครบทั้งหมดเลยนะคะ ห้องนอนนี้ขนาดกว้าง 8 เมตรคูณ 4 เมตรครึ่งค่ะ 8 เมตรคูณ 4 เมตรครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นห้องนอนใหญ่มากๆเลยนะคะ มีตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ชั้นวางทีวีไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตู้ค่ะเป็นตู้ไม้นะคะ ขนาด 5 บานค่ะ ขนาด 5 บานนะคะ เพราะนั้นใส่ของใส่เสื้อผ้าได้สบายเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็มี เตียงแล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในนี้นะคะ เรามอบให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะนี่ค่ะ มีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ในนี้ด้วยเลยนะคะค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องนะคะ จากข้างล่างไปด้านบนนะคะ พื้นมีสเต็ปนะคะ เผื่อกระเบื้องพื้นเป็นกระเบื้องกันลื่นนะคะค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนนะคะ แล้วก็ยังมีอีกห้องน้ำหนึ่งนะคะ ที่อยู่นอกห้องนอนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำรวมอีกห้องหนึ่งนะคะค่ะนี่ค่ะ จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ มีอุปกรณ์ครบหมดค่ะ